Been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Dragon Blade.
Enemy ultimate. Shut down. Double kill.
Ultimate is not ready.
You have defeated.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวที่ชื่อว่าโจ๊กเกอร์นะครับมาเล่นในเลนของ carry เนาะ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า เลน carry เราจะรอดไหมเนาะแต่บางคนเขาก็เอาโจ๊กเกอร์มาป่าใช่ไหมก็ค่อนข้างแรงนะผมก็มีคลิปหนึ่งที่เล่นกับเพื่อนแล้วก็เอาโจ๊กเกอร์มาป่าก็แรงเหมือนกันแต่ผมเล่นรู้สึกว่ายังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ผม ไม่ถนัดตัวโจ๊กเกอร์ด้วยเหมือนโจ๊กเกอร์เขาจะปรับใหม่มาเพื่อใช้ passive ให้ดีขึ้นดีกว่า patch ก่อนที่จะต้องเหมือนเอามา poke มากกว่าเนาะภายในชุด ภายในชุดเดียวก็ต้องตายอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมว่า patch นี้ค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับโจ๊กโจ๊กเกอร์ป่าเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับบางคนเล่นก็เลนก็โหดเหมือนกันเนาะแต่ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือโดนกดหนักมาก เพราะว่า คือยอนมันยิงค่อนข้างไกลด้วยผมก็ ไม่อยากเสียเลือดฟรีก็เลยปล่อยๆเขาเนาะอ่าเมื่อกี้เราก็ลาตกได้นะเพราะว่า เขาน่าจะยิงเลือดเหลือน้อยแล้วผมเห็นพอดีด้วย แล้วก็ตอนนี้ผมเจอเป็นสกัดเอ่อ อะไรวะ ไอที่เป็นโล่สีม่วงผมก็จำไม่ได้น่าจะระดับระดับประเทศปะถ้าจำไม่ผิดเนาะโล่ม่วงเนี่ย ก็ ทำไม่ผิดค่อนข้างเก่งอยู่นะสำหรับ สกัด patch นี้เนาะเก่งมากด้วยแหละถ้าออกของแทงนี่ จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเอ๊ะไม่ใช่สิตีเป็น damage เวทถ้าเราเลือดฝั่งเออถ้าเลือดเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามเราก็จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแต่ถ้า เราเลือดน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามเราก็จะตีแค่ damage กายภาพนะครับ นี่ก็เป็นที่เล็กสำหรับเอ่อสกัดเนาะมาบอกกันให้คนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ มาโอเคเรามาเรื่องของโจ๊กเกอร์กันต่อ นี่โจ๊กเกอร์เนี่ยไหมคือผมโดนกดหนักมากเพราะว่าตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเป็นอารัม roam ใช่ไหมแต่คือบางทีเขาก็เข้าเข้าไปมั่วบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยู่กับผมแล้วผมก็ โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าผมเป็นตัวที่เคลียร์ creep ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา ช็อตนี้ก็ fight นิดหน่อยไม่เป็นอะไรเนาะไม่ไม่มีใครตายก็ถือว่าโอเค ทีนี้ผมเห็นเอ่ออารัมเดินนำผมก็คิดว่าน่าจะมี fight แหละผมก็เลยตามมาตรงนี้ก็มี fight เล็กๆ fight หนึ่งก็น่าจะจำไม่ผิดน่าจะตายประมาณตัวสองตัวเนาะนี่ก็ fight เล็กนะครับ ก็มีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ยอนลำผมก็ยิงไปแล้วก็อิลูเมียตันโดนด้วยแต่ผมไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้ คืออารัมมันตันสองตันรอบสองหรือว่ามันเข้ารอบที่สามเนาะ ถ้าเข้ารอบสามมันจะตันใช่ไหมแต่นี่มันน่าจะเข้ารอบสองแหละ เพราะว่ามันไม่ตันเนาะ ผมคิดว่าตันเนี่ย ถ้าตันผมคิดว่ายอนเมื่อกี้น่าจะตายเนาะ อ่าโอเค พอเรากังเอ้ยพอเราแข้งเสร็จแล้วก็มาเคลียร์เลนเนาะ หน้าที่ของ carry ไม่มีอะไรมากเนาะ ถ้า roam พาเล่นเราก็ไปนะครับ ถ้า roam ไม่พาเล่นเราก็ อยู่กับเลนก็ได้ เพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไปนะครับ ถ้าเราเดินคนเดียวจะโดนดักป่าตายมันไม่ค่อยคุ้มเนาะ เดี๋ยวจะโดนทีมด่าด้วย อันนี้ผมก็ฝืนไปด้วยแหละ <laughs> ไม่มี mana ยังจะไปเตียไปจะไปเคลียร์ creep เนาะ ก็เกือบโดนทาร่าโซโล่อยู่ แต่อย่างที่ผมมี mana แล้วก็ ใช้อี recovery เนาะ แล้วก็ใช้ ulti หนีออกมาได้ มาโอเค มาช็อตนี้ ช็อตนี้คือผมเกือบจะเสียป้อมแล้ว เพราะว่าคือโดนโถมสามสี่ตัวป่าเขาก็มาเลยเนาะ ผมก็กันไม่ค่อยอยู่เลย แล้วยอนแม่งก็ยิงนอกป้อมอีก โอ้ ไม่รู้จะกันยังไงเลย เห็นไหมคือตอนนี้อารัมยังน่าจะยังเพิ่งเกิดเนาะ แล้วเขาก็เพิ่งเดินมาเนาะ อันนี้คือใครเข้าไปวะเนี่ย อ๋อไอรีเข้า ป่าเราเข้าเนาะ แต่ผมตามไม่ทันเนาะ ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วเราก็เคลียร์ creep ต่อแล้วพอไม่มี fight แล้วก็ค่อยเคลียร์ creep เราไม่ต้องรีบก็ได้เนาะ อันนี้คือ <laughs> อยากจะแปะระเบิดสักทีหนึ่งหมั่นไส้เนาะ ว่ามันชอบวางดักผมไม่ค่อยชอบเลยตัวเลเตอร์มันมันโซนค่อนข้างเก่งนะครับ เวลาใช้แถบดักเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบโดนแถบมันเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมอารัมเขาจะชอบเข้าไปแบบ เข้าไปแบบอยู่ดีๆก็เข้าไป ผมก็ตามไม่ค่อยทันเหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้าทำไมหรือเขาเขาคงอยากจะได้จริงๆแหละมั้งตัวนั้น โอเค แล้วก็เคลียร์ creep ต่อเนาะพอไม่มี fight แล้วก็เคลียร์ creep ปกติของ carry นะครับ เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็อยู่ในป้อมก็ได้เพื่อโดน gank นะครับ เวลาเล่น carry อย่าพยายามเดินเออไปถึงกลางแม่น้ำถ้าอยู่คนเดียวเนาะถ้าอยู่กลางแม่น้ำมันจะค่อนข้างล้ำนะครับ อยู่ประมาณ เอ่อต้นๆของแม่น้ำข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าผมตรงนี้เนาะ ไม่ต้องเลยตรงนี้นะครับ ถ้าเลยมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะล้ำนะครับ ถ้าล้ำเดี๋ยวจะโดน gank ตายนะเดี๋ยวเพื่อนจะบ่นเอานะครับ ก็ trick นิดนึงสำหรับคนที่เล่น carry นะครับ อ่ะโอเค นี้ผมเห็นยอนล้ำผมคิดว่ายอนอยู่ตัวเดียว <laughs> สุดท้ายโดนหลอกนะครับ ก็ทาร่าเข้ามาตีผมครึ่งหลอดเลย แม่ โอเค แล้วก็เคลียร์ creep เคลียร์ creep ไป อันนี้ก็ mage เขาขึ้นมา gank แล้ว เท่ากับบนสามตัวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ skill passive ของโจ๊กเกอร์กันเนาะ ทุกคนเห็นเอ่อไอแถบข้างล่างเลือดไหม ตรงแถบข้างล่างของ mana มันจะเป็นหลอดขาวๆใช่ไหม แล้วก็จะมีหลอดว่างๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ passive เนาะ passive ของโจ๊กเกอร์นะครับ คือระยะเวลาหนึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่วิเนาะ ถ้าเวลาเรา มันจะมีเห็นไหมมันจะเป็นรูปโจ๊กเกอร์ขึ้นนะครับ ถ้าไอ้รูปโจ๊กเกอร์ตรงเนี้ยมัน cooldown นับจนถึงข้างบนสุดอะ เราจะได้มาหนึ่ง stack หนึ่ง stack ก็คือสีขาวหนึ่งอันเนาะ แต่ถ้าเราใช้ skill หนึ่ง ใช้ skill หนึ่งโดนฮีโร่เราก็จะได้มาสอง stack เนาะ แต่ถ้า skill หนึ่งเราโดนเอ่อแค่ creep เราก็จะได้แค่หนึ่ง stack นะครับ ถ้า creep เราอยู่สามตัวแล้วเรายิง skill หนึ่งเราก็จะได้แค่หนึ่ง stack เนาะ มันไม่นับแต่ละตัวได้หนึ่งนะครับ มันจะนับเหมือนแบบเหมารวม skill ครั้งหนึ่งเราก็จะได้แค่หนึ่งนะครับ เห็นไหมผมยิงไปสองตัวใช่ปะแต่ขึ้นมาหนึ่งนะครับ นี่ก็ บอกเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วน skill สองก็ ถ้าเรากดใช้เราก็จะได้วิ่งเร็วเหมือนเดิม แล้วก็กัน damage กายภาพ แล้วเราก็ได้ skill passive มาหนึ่ง stack เหมือนเดิม ประมาณนี้ ส่วน ulti ก็ถ้าเรากดไปก็จะไปแปะระเบิดใช่ไหมพอแปะระเบิดปุ๊บเราก็จะได้มาสาม stack แล้วเราก็ตีเร็วขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ลืมเหมือนกัน แต่เราได้ตีเร็วมาใช่ไหมแล้วเราก็ยิงได้สามที combo ของผมก็คือถ้า stack เราครบห้าใช่ไหมห้าปะวะประมาณห้าแหละ เพราะมันมีสาม สามช่องแล้วก็บวกอีกสองช่องใช่ไหม อ่ะ combo นะ combo ของผมก็จะเป็นคือถ้าเรามี stack ห้าช่องใช่ไหม เราก็ยิงไปประมาณสองละ ยิงประมาณสามนัดก่อน พอสามนัดใช่ไหมเราก็ค่อยใช้ ulti ulti ปุ๊บเราก็จะได้มาสามนัดเอ่อสามนัดชัวร์ๆแล้วแล้วก็เราก็จะตีเร็วใช่ไหมเราก็จะตีเป็นห้านัดประมาณนั้นน่าจะตีครบพอดีเพราะว่า skill เขาเรียกว่า passive ของ ulti น่าจะอยู่ค่อนข้างนานอยู่ อันนี้สำหรับสำหรับคนที่ <laughs> ไม่ค่อยชอบใช้ skill หนึ่งเนาะสำหรับผมไม่ค่อยชอบใช้นะครับมันใช้โดนยากเนาะ เพราะว่าผมชอบใช้ ulti แล้วก็ตีรัวๆมากกว่านะครับ นี่ก็เป็น trick ของผมเนาะใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ หรือไม่แน่ก็ถ้าไม่มี stack เลยเราก็ใช้ ulti เพื่อเข้าไปเพื่อได้สาม stack นะครับแล้วก็ยิงประมาณสามครั้งก็ได้ แล้วค่อยใช้ skill สองแล้วก็ยิงใหม่แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเพื่อปิด combo ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับหรือจะใช้ ulti ปิด combo ก็ได้เราใช้ skill หนึ่งต่อเข้าไปก่อนเราก็ได้มาสอง stack ใช่ไหมแล้วก็ตีตีแล้วก็ skill สองตีหนึ่งทีแล้วก็ ulti เพื่อปิด combo ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วแต่คน combo นะครับอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าตัวโจ๊กเกอร์มัน combo ยังไงแต่ผมคิดว่าน่าจะ combo ได้หลายแบบนะครับ แต่ละคนก็มีเทคนิคต่างกันนะครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ trick ของโจ๊กเกอร์นะครับผมก็ น่าจะรู้แค่นี้แหละผมไม่ค่อยเล่นตัวนี้บ่อยเท่าไหร่ด้วย อ่ะโอเคอันนี้คือป้อมผมแตกใช่ไหมผมแตกปุ๊บเราก็มา gank นะครับปกติถ้าเลน carry เราแตกเราก็จะมาเอ่ออยู่เลนของคองใช่ไหมเพื่อมาเอาป้อมคองใช่ไหม แต่ทีนี้ป้อมคองข้างล่างเขาแตกแล้วแล้วก็ป้อมเราแตกด้วยคือถ้า carry ไปยืนมันจะไม่มีป้อมอยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาล่างนะครับเพื่อจะได้ gank กับเพื่อนด้วยแต่พอถึงกลางแตก เลือกที่จะมากลางสิไม่ใช่มาล่าง เลือกที่จะมากลางใช่ไหมแต่กลางมันแตกใช่ไหมพอมันแตกปุ๊บผมก็ไม่ค่อยมีป้อมเล่นผมก็เลยเดินกับเพื่อนเอาประมาณนี้เนาะ สำหรับตัว carry ก็พยายามเดินหลังแทงครับอย่าเดินหน้าเนาะถ้ายิ่งเดินข้างหน้าเดี๋ยวจะเราจะโดนฆ่าตายนะครับแล้วก็ทีมจะขาดเป็นตัว damage ระยะไกลนะครับมันจะไม่ค่อยดีต่อ teamfight เนาะ อันนี้ก็เป็นทริคนิดนึงสำหรับคนที่เล่น carry เผื่อคนเดินล้ำนะครับ นั่นแหละเนาะ นะโอเควันนี้มา fight ต่อนะครับ นี่คือทาร่าล้ำแต่คือผมยิงไม่เข้าเลย คือเหมือนของผมน้อยมาก แล้วเขาก็แบบ แบบกวนๆนิดนึงนะ มันยืนล้ำๆหน่อย เพื่อ ยืนนิ่งๆอะไรประมาณนี้ ก็ปกตินะครับ เกมเขานำเขาก็ทำอย่างนี้แหละ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ เพราะว่าที่ผมก็บอกไปแล้ว ก็วิธีการยืนเลนการ การเล่นก็น่าจะบอกไปแล้วแหละ คือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคครับ ผมก็ไปแล้วนะครับ บาย
Shut down. Double kill. Triple kill. Onslaught.
Retreat! Retreat! Hold them off. I'll take the towers.
An ally has been defeated.
Here comes the punchline.
Your team has destroyed a tower.
Clear minions in Slayer Lane. Here! Yay! Presents! I'll take the middle lane.
An enemy has been defeated. Shut down. Double kill. Triple kill.
I'll gank top. Clear minions in middle lane.
Your tower has been destroyed.
Clear minions in Slayer Lane. Attack the enemy tower. Attack the enemy tower.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Is ready. Retreat!
Your team has destroyed a tower.
Attack! Retreat! Tower! Retreat!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Kratos has been defeated. Retreat!
Comes the punchline.
Your team has destroyed a tower.
All eyes on me.
Clear minions in middle lane.
Legendary!
Joke's over. Here!
Ultimate is not ready.
You have defeated an enemy.
Hold them off.
Your team has destroyed a tower.
Here!
An enemy has been defeated.
Retreat!
All eyes on
Legendary!
Retreat!
Here! Catch!
Double kill!
Here comes the punchline!
Retreat!
Yay! Presents!
Legendary! An ally has been defeated.
All enemy towers are down. More super minions will
Your team has destroyed a tower. Victory!